อวยพรก่อนอวยพรก่อน
อ่าช่วงนี้ก็อ่าเรียนเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะร่วมเป็นสัก
นั่งลงนั่งลง
ร่วมเป็นสักขีพยานสำหรับค่ำคืนนี้ให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะเอาว่าแม่สิอ่าช่วงนี้ขอเรียนเชิญทางอ่าฝ่ายชายนะคะพูดอ่าอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
เจอกันที่ไหนมาบอกเขา
อ่าค่ะ
ว่าพบรักกันที่ไหน
อ่าเป็นคำถามก่อนค่ะเป็นคำถามนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยว อ่ะอ่ะให้จะจะโทษไปจ้างเพื่อนเพื่อนไปจ้างนะเพื่อนว่าเอาเพื่อนรับงานให้บัสนีอ่าขอถามอ่าคุณมาร์คจิราพันธ์นะคะว่าอ่าเจอกันครั้งแรกที่ไหนคะ
ครับผม นี่
ตอบผิดมึงตายตอบผิดมึงตาย
เจอกันครั้งแรก
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ย
เจอกันครั้งแรกหน้าเวทีหมอลำใจเกันร้อยครับ
ว้าวแล้วอ่ะไปไปไปเต้นหมอลำหรือว่าไปเรียนใหม่พอกันค่ะ
ก็คือนัดนัดกันไปครับผม
อ๋อ โอเค อยากจะถามอาจจะทั้งสอง <laughs> อยากจะถามความรู้สึกของคุณมาร์คว่าที่มีต่อคุณแอนอรดีในค่ำคืนนี้อ่าคุณมาร์คอยากจะบอกอะไรกับคุณแอนอรดีคะ
ครับ ก็
ไว้
อยากจะบอกว่าดีใจมากนะครับที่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 โอ้ยที่ที่แอนให้แบบว่าให้มาอยู่ในจุดจุดนี้นะครับหลายหลายคนอยากมาอยู่
ค่ะค่ะ
แต่ว่า
หลายคน
แต่ก็จะไม่ ถ้าเอาหลายคนมาตอนนั้น
อ่าอ่าอ่าอาใจเย็นค่ะคุณมาร์คคุณมาร์คคุณมาร์คค่ะสำรวมไม่ได้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านแขกผู้ใหญ่ก็ยังอยู่นะคะคุณมาร์ค
มัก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  มัก ขอ
กำนันก็อยู่ข้างๆครับกำนันครับพูดสักคำหนะครับ
ขอ ขอ
ไปเข้าห้องรถไป
บอกกูอีกแล้วบอกก็คือดีใจครับตั้งแต่เป็นเป็นเป็นแฟนคลับเป็น FC คนหนึ่งที่แบบว่า แอบแอบชอบแอบปลื้มติดตามผลงานแบบแบบ ก็คือมักนั่นแหละก็คือทุกคนมักที่เป็น FC นะครับ ก็คือก็คือมักเป็น FC เพราะว่าเราจะแชร์ตลอดว่าตั้งแต่เปิดวงปิดวงเขาก็แชร์แบบ แอนอรดีอรใจอย่างอย่างสินะเออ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 ปิดวงปิดวงสาวน้อยนะครับก็คือแบบไปดูไปนั่งหนาเวทีนี่แหละครับครับเรียนแล้วนี่ละนี่ละอยู่น้ำกันนะครับ
เออ
อายุสาวหน่อยมากอายุสาวหน่อยคือว่าไฟไฟไฟเอาละใหญ่นะแม่
ก็ดีประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็
เออเออ
ถามถามอีกก็ได้ครับถามอีกก็ได้ครับ
เออถามถามถามอยากจะถามน้องมาร์คว่า อ่า จะเขาเอินไว้อย่างล่ะอยู่อยู่อยู่น้ำกันมากอยู่น้ำกันมากค่ะปันนี้นะคะ มีวิธีมีวิธีอย่างที่เฮ็ดให้แบบว่าคลอง.